ไปกันต่อครับพี่น้องครับกับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดที่สองผ่านไปด้วยดีครับกับสูตรใหม่ ท่านผู้ใหญ่ใจดีคิดสูตรคิดค้นสูตรใหม่มาเป็นงวดที่สองงวดที่สามมาแล้วครับพี่น้องครับนี่คืองวดเก่าที่แอดมินเอามาให้พี่น้องเฮาได้ฟังได้พิจารณางวดที่สามเดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับหวยนอกสถานที่หรือหวยสัญจรจังหวัดร้อยเอ็ดพิจารณา สวัสดีครับพี่ที่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี สูตรใหม่งวดที่สองผ่านไปด้วยดีงวดที่สามเดินทางมาละครับหวยห้ามซื้อ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวครับเป็นสูตรใหม่ที่ท่านอาจารย์คิดค้นมา แอดมิน เอามาลงให้พี่น้องเฮาสองงวด ที่ผ่านมาผ่านฉลุยครับ วันนี้เป็นงวดที่สามครับพี่น้องครับหวยออกนอกสถานที่ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สองครับพี่น้องครับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีคิดค้นสูตรใหม่เอามาฝากพี่ตอนน้องให้พี่น้องหลีกเลี่ยงครับถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเพราะว่าเป็นหวยสูตรใหม่ที่ท่านอาจารย์คิดค้นมาใหม่ ลงบอกกล่าวเราซิบให้พี่น้องเฮาเพื่อลดต้นทุน ท่านอาจารย์โจหัวข้อมาบอกว่าหวยห้ามซื้อสิบคู่ครับพี่น้องครับสิบคู่เป็นหวยห้ามซื้อด้วยครับเด้อผ่านไปด้วยดีครับ วันที่สามก็เดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับหวยวันนี้บอกพี่น้องหวยออกจังหวัดร้อยเอ็ดครับออกสัญจรจังหวัดร้อยเอ็ด พิจารณาเอาเด้อครับเด้ออย่าไปเชื่ออีหยังให้มากมายครับอย่าไปเชื่ออะไรให้งมงายเชื่อคนไว้ได้กับบดีครับถ้าบ่เชื่อคนเสลยก็เป็นตะสั่งเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเฮามีสติก่อนการลงทุนทุกครั้งเบิ่งวิเคราะห์ไตร่ตรอง แอดมินพยายามหาหวยลดต้นทุน ชอบการลงทุนก่อนพี่น้องสิเคว้งคว้างในการลงทุน ในการ บ่มีสูตรคำนวณเอาแบบแผนว่า ลุยอย่างเดียว การลงทุนหวยทุกครั้งครับพี่น้องครับต้องมีที่มาที่ไปของหวย อย่าไปเคว้งคว้าง ซ้ำเฮาล่องเรืออยู่กลางทะเล บ่มีจุดหมายปลายทางมันก็บ่ดีครับพี่น้องครับแอดมินถึงแสวงหาหวยลดต้นทุนมาให้พี่น้องเฮา ให้พี่น้องแคปหน้าจอ เอาไปกางออก พี่น้องสิได้มาจากทางใดก็ตามแต่ให้พี่น้องพิจารณาในตัวที่ช่องของแอดมินเงินเทวดาพารวยที่เอามาให้พี่น้องเฮาสรรหาเบิ่ง ตัวใดที่มันตรงกับวิเคราะห์เอาครับ มันมีไผหูจริงหรอกครับพี่น้องครับว่ามันสิออกตัวใดแอดมินก็บ่ฮู้พ่อพ่อแม่แม่ลุงป้าน้าอาน้องนุ่ง เอฟ ซี ทั้งช่องก็บ่มีไผฮู้ครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ชอบกระจัดขัดก็ดูผ่านครับพี่น้องครับกับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมากครับ แอดมินเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮา ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณา สิมีตัวใดแน่เฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาก่อนอื่นเฮามาย้อนกระบวนความกันจักน้อยหนึ่งครับงวดที่ผ่านมาครับท่านอาจารย์ ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดที่สองครับพี่น้องครับสำหรับสูตรใหม่ที่อาจารย์คิดค้นขึ้นมา งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หวยห้ามซื้อล่างอย่างเดียวเฉพาะล่างอย่างเดียวนะครับเด้อ นี่ครับผลหวยออก สองแปดล่างไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆงวดที่สามท่านอาจารย์ส่งมาให้มื้อนี้สดๆร้อนๆแอดมินลงบอกกล่าวเราซิให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณากับหวยสัญจรจังหวัดร้อยเอ็ดเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ อันเก่าและอันใหม่แอดมินเอามาบอกกล่าวเราซิมให้พี่น้องเฮาพร้อมกับย้อนขบวนความให้พี่น้องเฮาหวยของแอดมินไม่มีมโนเป็นเด็ดขาดครับถูกก็คือถูกผิดก็คือผิด ไม่มีมโนครับบ่แม่นว่าหวยถูกแล้วเอามาลงให้พี่น้องเฮาไม่ใช่ เอฟ ซี เก่าสีหูดีครับ เฮามาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับหวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นหวยห้ามซื้อ หวยห้ามซื้อล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวงวดที่สามงวดที่สามครับพี่น้องครับ นี่คือเป็นงวดที่สามกับสูตรใหม่ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีเรามาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย สี่ศูนย์ หกสอง เจ็ดสาม หนึ่งเจ็ด เก้าห้า ศูนย์หก สองแปด ห้าหนึ่ง สามเก้าและแปดสี่ นี่ครับเป็นงวดที่สาม ห้ามซื้อ คำว่าห้ามซื้อก็คือหวยดับล่ะครับ คำว่าห้ามก็คือห้ามล่ะครับพี่น้องครับ คือมันบ่มีคือมันบ่มาล่ะครับพี่น้องครับถามว่าศูนย์สี่ข่อยซื้อได้บ่แอดมินซื้อได้ครับสองหกข่อยซื้อได้บ่แอดมินล่างซื้อได้ครับ สามเจ็ดล่างข่อยซื้อได้บ่แอดมินซื้อได้ครับแต่ได้จำนวนสิบชุดตรงตรงนี้สิบชุดตรงตรงนี้ ห้าม ห้ามเลยครับเด้อห้ามตัวกลับซื้อได้แต่ในจำนวนสิบชุดนี้จะออกบนถือว่าไม่ผิดถือว่าบ่ผิดเด้อครับเด้อถือว่าสูตรคำนวณของท่านอาจารย์ยังเดินดีเหมือนเดิมแต่ถ้าออกในจำนวนสิบชุดนี้ตรงๆถือว่าสูตรคำนวณของท่านอาจารย์ผิดครับนี่ครับเบิ่งเปรียบเทียบที่งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับเปรียบเทียบงวดที่ผ่านมานี่งวดที่ผ่านมาครับเป็นงวดที่สองสูตรใหม่ของท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีนี่ครับสูตรใหม่สูตรงวดที่สาม บอกเก้าเราสิบให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาสิลงทุนก่อนพี่น้องเฮาสิตัดสินใจทุกครั้ง เบิ่งแล้ว แอดมินเชื่อเสมอว่า เอฟ ซี ทั้งช่องของแอดมินนี่มีสติกันมากมาย แอดมินเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าพี่น้องเฮาตามที่ เขามาคอมเมนต์ตามที่เขามาเบิง พี่น้องบอกว่าลดต้นทุนได้เยอะจริงๆแอดมินก็ดีใจครับพี่น้องครับแอดมินบ่ได้หวังหยังขอแต่ว่าให้พี่น้องเฮาเซฟเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านแต่ละงวด ได้มากที่สุดแอดมินก็ดีใจครับ แอดมิน มาทำ YouTube เพื่อให้พี่น้องเฮา ไม่เคว้งคว้าง บ่ตำน้ำพริกละลายเมื่อน้ำบ่แม่นซื้อไปทั่วทีบแต่ถามว่าแอดมินจะบ่ให้ข่อยซื้อบ่ในจำนวนสิบตัวนี่ข่อยคือมักแข้งแท้ตัวตรงๆอันนั้นมันก็แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาครับ มันอาจจะมาก็ได้ หรืออาจจะไม่มาก็ได้ บ่มีไผหู้จริงครับ กองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูก เสื้อแอดมินครับหกสิบลูกหกสิบชุด ตามกองฉลากเพิ่นเฮ็ดไว้ ไม่มีใครรู้จริงครับพี่น้องครับ แต่ถ้าถามว่าพี่น้องว่าโอ้ยข่อยมักแห้งเด้เก้าหานี่คือสิดังคัก หาหนึ่งนี่คือสิดังคักข่อยมักแห้งเด้จากพี่น้องสิซื้อตัวละสองร้อยหรือสามร้อยบาท ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาซื้อตัวละเก้าบาทตัวละห้าสิบบาท กันแตกครับพี่น้องครับ กันแตก แอดมินถึงบอกเสมอว่าให้พี่น้องวิเคราะห์ไตร่ตรอง พิจารณาก่อนลงทุนก่อนตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้ง เอฟ ซี เก่าสิหูดีครับ ว่าช่องเงินเทวดาพารวย เสพเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านถึงเยอะไปหาถึงมากครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่เอมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับเด้อถูกรางวัลใหญ่ๆ ขอให้พี่น้องทั้งช่อง อย่าอดอย่ายาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ